พี่แขกวันนี้มาร่วมงานของแบงก์กรุงเทพค่ะ
เป็นไงคะ
ใช่ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับผมตื่นเต้นแล้วก็เรามีโชว์บนเวทีด้วยครับผม
เป็นไงบ้าง
ใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกร่วมงานกับ
เอาวันนี้
ค่ะ
แบงค์นะครับผม Bangkok Bank ครับผม
กับโชว์วันนี้เตรียมอะไรมาฝากแฟนๆ
เตรียมอะไรมาโชว์คะ
โชว์วันนี้บอกเลยว่าเป็นโชว์ที่ไม่เคยไปร้องที่ไหน
เออ
ซึ่งเป็นงานแรกและเป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผม
เพลงอะไรคะ
คนนี้น่ารักจังครับผม
เออ
spoil เลยหลายคนอาจจะได้ยินแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง
เออเป็นเวอร์ชั่นอะไรยังไงนะครับผมที่จะมาโชว์ในวันนี้
เวอร์ชันแบบเดินแบบ แบบว่าสับๆเราเวลาเดินเราต้องแบบมีจังหวะที่แบบปึ้ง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 อะไรอย่างนี้
ก็เดินไปด้วยร้องไปด้วย
ใช่
อุ้ย
เดินไปด้วยร้อง
ซึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าร้องไปด้วยแล้วก็มีในแบบนางแบบด้วยครับผม
ปกติลูกค้าของกรุงเทพอยู่แล้วค่ะ
ฮะ
ปกติ
ปกติใช้ไหมใช้ครับใช้บริษัทก็ใช้อยู่ครับผม
ใช้ทั้งบริษัทเลย
มีอันอื่นด้วยครับผมก็เป็นข้าวแบงก์ก็ใช้ครับ
ฝากเชิญชวนฝากเลยค่ะ
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับผมพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเราครับผมไบรท์ชิรวิทย์นะฮะก็ฝากน้องด้วยครับผมก็เป็นการช็อปแบบว่าตำนานใหม่นะครับผมเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับผมก็มาช้อปปิ้งกันเยอะเนี่ย
ล่าสุดปล่อยเพลงประกอบซีรีส์ไปเป็นไงบ้างคะ
ใช่นี่แหละฮะว่าจะเอามาร้องงานนี้งานแรกแต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าหลายคนชอบนะรู้สึกว่าเป็นเพลงแบบประจำชาติได้เลยบางทีเราฟังเรารู้สึกว่าเอ๊ะนี่เสียงเราเหรอเพราะว่าเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า skill ในการร้องเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับผมและเป็นเพลงที่แบบว่าใครร้องตามก็น่ารักหรือว่าใครเอาเพลงนี้ใส่ไปใน TikTok หรือว่าไปวิดีโอใครก็รู้สึกว่าคนนั้นน่ารักแล้ว
กระแสตอบรับจากแฟนๆก็ดี
ดีสำหรับผมรู้สึกว่าส่วนตัวเราไม่ได้แบบว่าร้องเพลงถึงขนาดนั้นรู้สึกว่ากระแสตอบรับดีมากๆครับผม
หลายคนก็เออแล้วซิงเกิลเดี่ยวของเราล่ะก่อนหน้านี้พอนุ่นนิวก็ปล่อยออกมานานแล้ว
ซิงเกิลเดี่ยวของผมนะครับผมจริงๆตอนนี้แบบ ทำเพลงสต็อกไว้เยอะมากแล้วมีเพลงหนึ่งที่เราชอบมากๆแต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่สองที่สาม เราหาเพลงแรกที่เป็น มันยังไม่โดนใจว่าเป็นเพลงแรกอ่ะมันจะมีเป็นเพลงสองเพลงสามแต่ถ้ารู้สึกถ้าไม่โดนใจจริงอาจจะเอาเพลงที่สองมาเป็นเพลงแรกก็ได้ครับผม
ก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ
ไม่มีอะไรแน่นอน แต่หนูมีอะไรแน่นอนแหละครับหนูรอติดตาม
เออแอบ spoil ปะเนี่ย
เออ
spoil
spoil ไปแล้ว
ไปแล้วเออ
spoil ไปแล้วแต่เพลงน่ารักมากครับผม
เออไม่
มันอีกนานไหมอ่ะซิงเกิลเดี่ยวการของเรา
ของหนูอะฮะ ของผมน่าจะอีกใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับผมเพราะว่าเพลงแบบหลายอย่างครับผมแต่ของหนูเร็วๆนี้แน่นอน
จะออกมาตอนนี้
เขาเรียกว่าอะไรของหนูเป็น feel แบบว่า เดี๋ยวจะออกมาเรื่อยๆเลย ใช่แต่ของหนูอะนานๆออกทีเพราะว่าเราร้องเพลงไม่เก่ง แต่พยายาม
ได้มีขอทักษะอะไรเขาหรือเปล่าคะ
ขอทักษะ
สอนให้เขาสอนร้องหน่อยอะไรเงี้ยเขาสอน
ไปส่งปรึกษาอะไรหรือเปล่าอะคะ
เคยให้หนูสอนร้องแต่สุดท้ายก็ลืมมันเหมือนมันจะอยู่ใน
เออ
inner ของตัวเองครับผม หนูก็บอกว่าตั้งใจร้องเพลงสิเฮียแบบว่าเราเวลาเราร้องเพลงมันจะมีเทคนิคการร้องเยอะมากแต่เราก็พยายามแบบว่าร้องเป็นสไตล์ตัวเองมากที่สุดครับผม
คุณครูคนนี้เขาดุไหมคะสอนร้องเพลงเนี่ย
ไม่ดุเลยฮะ
ใจดี
เออ
ใจดี
ใจดีใจดีเขาก็จะบอกว่า ไม่รู้จะสอนอะไร
เออ
เพราะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น character ของตัวเองในการร้องใช่แต่เราก็ต้องฝึกว่าเทคนิคนั้นเราจะเอื้อนเสียงขนาดไหนอะไรเงี้ยจริงๆเฮียเอื้อนได้2 3 4จังหวะเอื้อนได้แต่เฮียยังไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นก็ร้องตามสไตล์ไปก่อนเลย
ก็ต้องฝึกกันต่อไปเนาะ
ฝึกอีกนานเลยฮะแต่ก็ฝึกเรื่อยๆฮะ
แสดงว่าเป็นปีหน้าไม่ได้ปีนี้แน่นอนของพี่ซี
ผมน่าจะปีหน้า
ต้นปี
ยังไม่ได้จำกัดว่าระยะไหนครับผมเดือนไหนครับผม
แฟนๆก็เตรียมรอกันแล้วตอนนี้
ได้ผมก็รอเหมือนกันฮะจริงๆก็อยากฟังเพลงมันมีหลายเพลงมากครับผมมันเราสต็อกไว้เพื่อทำเป็นอัลบั้มอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพลงที่ จริง MV จริงจังบ้างหรือว่าทำเป็น audio ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมเราต้องรอติดตาม
ตอนนี้ก็
จริงๆจริงๆเพลงแต่ละเพลงมันปล่อยไปแล้วมันได้กระแสตอบรับมันดีมากๆเนี่ยพี่ซีรู้สึกเป็นยังไงบ้างอะ
หนูหรือผมเอาผมดีฮะ
เออดีนะพูดไปแบบนี้
การที่กระแสตอบรับดีต้องรู้สึกดีใจอยู่แล้วครับผมเพราะว่าแต่ละเพลงที่เราทำมามันไม่ได้ซ้อมกันแค่เดือนสองเดือนกว่าจะทำนู่นทำนี่ process นี้มันเยอะมากก็อยากให้ทุกคนบอกว่าฟังแล้วก็แชร์เยอะแล้วก็เอาสามารถไปลง TikTok ได้หรือว่าเอาไปร้อง cover ได้ครับผมเรารู้สึกดีใจอยู่แล้วที่ทุกคนฟังเพลงของเราครับยิ่งเอามาร้องตามงานอย่างเงี้ยร้องตามได้จะเป็นอะไรที่แบบ โหเจ๋งมากๆครับ
พอแฟนๆให้กำลังใจมันไม่ได้มีแบบแรงฮึดขึ้นมาหรอพี่ซี แบบแฟนๆให้กำลังใจแบบติดแท็กหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เราแบบมีแรงฮึดขึ้นมา
มีแรงครับมีแรงแต่น่าจะเป็นตัวผมเองมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้ถนัดร้องเท่าไหร่แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับผม
แล้วอย่างนี้เรามีเวลาไปเพิ่มเติมพัฒนา
มีครับเรียนสำหรับเรียนไว้เล่นด้วยแล้วก็เรียนไว้สำหรับเพลงด้วยครับผมจริงๆมันต้องซ้อมแบบเยอะมากๆสมมุติว่าให้คิดเลยถ้าผมเลือกเพลงนี้มาแล้วเนี่ยผมต้องใช้ระยะเวลาซ้อมกว่าคนปกติแน่นอนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่แบบว่าอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด
ซึ่งเดี๋ยวเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่งานใหญ่มากราชมังคลา
คอนเสิร์ตใหญ่ อันนั้นยังเพลาๆ
อะไร
แต่ถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวเราจะตื่นเต้น
อะไร
เข้าใจความรู้สึกตอนหมอนอิงแบบเดบิวต์เลย
แต่นี่ราชมังคลานะไม่ได้แบบว่ามีใครขึ้นได้ง่ายๆนะ
หมายถึงงานไหนนะ
งานโซ
อ๋อ
แค่เชิญรางวัล
อวอร์ด
เดี๋ยวต้องดูกันครับผมว่าผมจะมีโชว์ไหมหรือว่าหนูจะโชว์อะไร ผมอาจจะไม่มีโชว์ก็ได้
แต่หลักๆคือไปเชิญรางวัล
เอ้า
เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะมีเชิญรางวัลไหม
หรือยังไง
จริงๆพอตอนเขาที่ตอบมาแล้วมีความตื่นเต้นเพราะว่ามันจะขึ้นเวทีใหญ่ที่แบบว่าราชมังคลาอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็คำถามแรกหนูลุยเฉิดฉายเลยเดี๋ยวแย้งกำลังใจ
เหรอเหรอ
เดี๋ยวนะมีคำถามแรกคุณโยนไปให้
ใช่เพราะว่า ผมคิดว่าผมไม่น่าโชว์นะครับผมในวันนั้น
ก็ให้นุ้นโชว์คนเดียว
โยนเป็นการโยน
ใช่เราก็ส่งพลังให้หนูไปเลยได้
เอาแสดงว่าหนูไปโชว์พิเศษ
เราก็ต้องติดตามกันน่าจะมีครับผมก็อยากให้มีเพราะว่าถ้าหนูมีโชว์ก็จะเป็นอะไรที่เลิศ
เออ
อย่างเวทีนี้ค่อนข้างมันมีใหญ่เป็นเวทีระดับที่ระดับ นาชาติด้วย
ใช่โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับผมที่แบบว่าได้เป็น guest ที่ได้มาร่วมงานครับผมวันที่2ใช่ไหมฮะก็รู้สึกตื่นเต้นที่สุดจริงได้เห็นเคป๊อปหรือเห็นศิลปินที่เราแบบเคยติดตามฟังเพลงมาอะไรเงี้ยครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ ใกล้ถึงแล้ว
เตรียมตัวเตรียมใจตื่นเต้นอย่างเดียวเลย <laughs> ก็สู้ๆครับผมเตรียมใจไว้
คืออันเนี้ยชัดเจนแล้วว่าจะไม่ได้เห็น คุณอยู่โชว์ stage บนเวที
เนี่ยพี่ทักผมก็เริ่มคิดแล้ว
ต้องมีนะ
อ่า
เฮ้ย
เป็นโชว์คู่ได้ไหม
อืม
อะไร
เดี๋ยวดูกันฮะเดี๋ยวดูกันฮะว่าจะมีไหม
ซึ่งพออันนี้ก็เดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายด้วย
ใช่เดี๋ยวมี DMD Land ครับผมโปสเตอร์สวยมากนะครับวันที่ 13 มกราคมครับผม
แล้วก็
บอกเลยว่าก็เป็นอีกอย่างที่ ต้องคิดเยอะเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้จะโชว์อะไรกับหนูแล้วครับผมแต่ก็จะมีเด็กๆในค่ายหรือว่า คนอื่นๆที่มีเพลงหรือว่ามี งานต่างๆครับผมที่จะมาแบบงัดกันความสามารถของเด็กๆครับผม
มี
ไม่รู้ว่าจะงัดขึ้นไหม แต่ก็ต้องหาอะไรใหม่ๆงัดขึ้นมาครับ
คนไหนในค่ายที่เราอยากแจมนอกจากนี้
อยากแจมนอกจากหนู จริงๆยังไม่ได้รู้จักในตัวเด็กเจน3ดีขนาดนั้นแต่
อ่า
รู้ว่ามีคนร้องเพลงเพราะมากๆหลายคนครับผม
จะได้เห็น พี่เจนหนึ่ง
จะได้เห็นแน่นอนผมแอบแบบว่า research มาเอ้ยร้องเพราะอะไรเงี้ย
จะได้เห็นพี่เจน
แน่นอนว่าร้องเพราะกับผมแน่นอนครับผม
ไม่หมายถึงจะได้เห็นซีไปร่วมแจมกับน้องเจนสาม
<laughs> มันต้องมีนะมันต้องมีนะก็มีบวกกับ gen 2รวมบ้าง gen 3บ้างหรือว่ามีแบบว่า gen ที่มีความแบบ ในกลุ่มที่มีความค่อนข้างหล่อค่อนข้างเซ็กซี่อะไรเงี้ยอาจจะมารวมตัวกัน
เอ่ยชื่อเลยดีกว่า
เอ่ยชื่อก็น่าจะพวกอายุเยอะฮะ
ก็คือรอดูกันจะถ่าย
ได้รอดูครับผมเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดได้ครับ
โอเคค่ะ